หนูลงมา ลงจากต้นไม้มาลูก เร็วๆ ลงมาลูกมา ลงมาลงมา ดื้อกันจังเลย ดื้อทำอะไรเนี่ย หืม ถ้วยฟู ถ้วยฟู ดำจัดการเลยดำ ดื้อ ลงมาถ้วยฟู ลงมา เร็วๆ หนูดื้ออะไรเนี่ย ลงมา ลงมาครับ เดี๋ยวโดนนะครับ เดี๋ยวโดนนะครับ สถานที่วิ่งเล่น เอาขึ้นต้นไม้ลูก ขึ้นต้นไม้ เร็ว ขึ้นต้นไม้ครับ เร็วครับ เอาขึ้นเลยครับ เดี๋ยวลูกเร็ว สลิมขึ้นต้นไม้เลยลูก สลิม มา มาลูกมา เร็ว ขึ้นต้นไม้โชว์ลูก ขึ้นต้นไม้โชว์เลย ดูสลิม สลิมหางฟู ดำมาดำมา จักรแหลนมาลูกมา จักรแหลนจัดการเลยลูก น้องๆดื้อ เป่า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 ดูน้องสิลูกน้องดื้อ ไม่ต้องมาหาแม่ลูก ดูน้องเล็ก น้องเล็กสวย ดำมับเลยขน ขนนิ่ม เอาลูก สเลม สเลม อ่ะน้องสลิม น้องสลิมอย่าซนที่ลูก อ่ะน้องบ้าบินครับ น้องบ้าบินครับ น้องบ้าบินครับ อันนี้เป่าเป่าค่ะ อันนี้น้องตะกิมนะคะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ น้องถ้วยฟูนะคะ ขึ้นต้นไม้แล้วลงไม่ได้นะคะ เอาไงคะ หืม เอาไงลูก อยู่บนนี้ใช่ไหม หนูจะอยู่บนนี้ใช่ไหม อยู่ไหม ไม่เอา ลงมา ลงมา ลงมาครับ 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 เร็วๆขึ้นได้ต้องลงได้ มา เร็ว ถ้วยฟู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 ครับถ้วยฟู ถ้วยฟูครับ โอ้ลิ้นปูกระพันกันนะครับ ดูขึ้นต้นไม้ แล้วหนูจะขึ้นไปทำไมอีก มันย้อนแสงลูก เร็ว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  แม่เจ็บคอพูดลิ้นพันกันเลย เอาลงมา เอาลงมาถอยหลังลงมา น้องเล็กขึ้นไปอีก น้องเล็กขึ้นไป ขึ้นไปอีก เอ้าลูก ออกไปไหนละ เอาน้องเล็กขึ้นไป เอาน้องลงมา เอาน้องลงมา น้องลงมาเร็ว เอาฮึบฮึบ เอาฮึบ เอาเร็ว เอาฮึบ เอาน้องเล็กก็ไม่ไหว น้องเล็กก็ จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ ใครมันดื้อ ใครมันดื้อครับ มาใครมันดื้อครับ ลงได้ไหมครับ ลงไหม ลงไหม ฮึบ เอาถอยหลังลงที่ลูก ถอยหลังลง ถอยหลังลง ฟาร์มดื้อนะฟาร์มดื้อ เอาเอาเอา เอาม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 าลงลงลงเอาลงเอาลงเอาลงไม่เอาลง ไม่เอาลงไม่เอาลง อืม จ๊ะเอ๋ บ้าบิน บ้าบินลูก ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไปไหนกันหมดลูก เอาทำไมเหลือสองตัว หืม มันหาที่เล่นดีๆหน่อยที่ลูกเอ้ย ดูสิ ความดื้อของเขา มาลูกมา ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขอจบคลิปก่อนนะคะ ผักอะไรเนี่ยเขาบอกว่ากินได้ แต่ปุ๊กไม่เคยกินนะคะเนี่ย ค่ะ ขอจบคลิปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ